รู้ทั้งวันมันก็มีอยู่สามอย่างเท่านี้เองนะ หรือจะดูจิตตานุปัสสนาเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะก็จะดูสุ่มตัวอย่างนะถ้าเราขี้โมโหอ่ะ ท่านก็สุ่มตัวอย่างให้ จิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะ ทั้งวัน จิตมีอยู่แค่นี้แหละ จิตจะมีกี่แสนโกฏิดวงมันก็มีอยู่แค่นี้แหละคือจิตที่มีโทสะกับไม่มีโทสะ จิตที่โกรธกับจิตที่ไม่โกรธอ่ะก็มีอยู่แค่นั้นเองไม่ต้องเรียนจิต ตั้งเยอะแยะนะ ตั้งแปดสิบกว่าดวงหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าดวงอะไรไม่ต้องเรียนขนาดนั้น นะ เรียนแค่ว่าจิตมีโทสะกับจิตไม่มีโทสะแค่นี้ก็ได้ นี่บางคนไม่ค่อยโกรธ แต่ว่าขี้โลภรักสุขรักสบายรักสวยรักงามอะไรพวกนี้นะ เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดเลยนะมีมือถืออยู่แล้วเห็นอีกก็อยากได้อีกเลยนะของเก่าก็ยังใช้ได้ก็ยังอยากได้ของใหม่อีกเนี่ยพวกขี้โลภ มีเมียอยู่แล้วเห็นผู้หญิงอื่นก็ยังอยากได้อีกเลยนะเนี่ยพวกขี้โลภ ให้เราดูลงไปเลยจิตมีโลภะ พระเจ้าท่านบอกดูกระภิกษุทั้งหลายจิตมีราคะให้รู้ว่ามีราคะราคะกับโลภะตัวเดียวกันนะ จิตมีราคะให้รู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะก็รู้ว่าไม่มีราคะ พวกขี้โลภเนี่ยทั้งวันจิตมีสองชนิดเอง คือจิตโลภกับจิตที่ไม่โลภจิตที่ไม่โลภอาจจะเป็นจิตโกรธก็ได้เป็นจิตหลงก็ได้เป็นจิตที่เป็นกุศลก็ได้นะ เนี่ยทั้งวันมันก็มีอยู่แค่นี้โลภกับไม่โลภ แล้วถ้าเราฟุ้งซ่านเก่งนะเราก็ดูจิตฟุ้งซ่าน จิตฟุ้งซ่านก็รู้พอฟุ้งซ่านไปช่วงหนึ่งก็ซึมจิตหดหู่ก็รู้นะ เนี่ยดูท่านสุ่มตัวอย่างมาให้ดูนะเป็นคู่คู่ ไปสังเกตให้ดี ตัวอย่างที่ท่านสุ่มมาล้วนแต่เป็นคู่คู่ทั้งนั้นเช่นร่างกายหายใจออกกับร่างกายหายใจเข้าไหมมันเข้าคู่กันได้ ร่างกายยืนเดินนั่งนอนเราบอกเอ๊ะนี่มัน สี่ตัวไม่เป็นคู่ไม่ใช่คำว่าคู่เนี่ยคือเป็นภาคีหมายถึงมีการเทียบเคียงได้ ให้เห็นว่าสภาวะสองอันนั้นไม่เหมือนกัน ร่างกายยืนมันเหมือนร่างกายเดินไหมมันไม่เหมือนใช่ไหมเหมือนร่างกายนั่งไหมไม่เหมือน งั้นมันเป็นเรียนธรรมะที่เป็นคู่คู่นะ ร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้า นี่ก็เซตหนึ่งนะ ถ้าพูดภาษายุคนี้นะคือมันเป็นเซตหนึ่ง นะร่างกายยืนเดินนั่งนอนนี่อีกเซตหนึ่งเวลาเรียนกรรมฐาน ที่จะเจริญปัญญาเรียนเซตเดียวพอแล้ว นะนี่แหละคือคำว่าในอะนะ อย่างถ้าเรา ใจลอยเก่งแล้วก็ดูไป ทั้งวันมีแต่ใจลอยกับรู้สึกว่าใจลอยใจลอยแล้วรู้ใจลอยแล้วรู้เนี่ยฝึกอย่างนี้ ทำไมต้องเป็นคู่ ถ้ามีอันเดียว มันไม่เห็นไตรลักษณ์หรอก พอมีคู่ใช่ไหม comparative ขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นนะมันเปลี่ยนแปลงตลอด หายใจออกเปลี่ยนมาเป็นหายใจเข้าหายใจเข้าเปลี่ยนมาเป็นหายใจออก ยืนเดินนั่งนอนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะนี่เซตหนึ่ง เคลื่อนไหวหยุดนิ่งนี่เซตหนึ่ง สุข กับไม่สุขทุกข์กับไม่ทุกข์เฉยเฉยกับไม่เฉยเฉยนะนี่ถ้าดูซอยย่อยๆนะ แต่หลวงพ่อยังไม่แนะนำมันละเอียดไปเพราะเราดูง่ายๆสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยเซตหนึ่ง ทั้งวันมีอยู่แค่นี้แหละ นะแล้วถ้าดูกุศลอกุศลเนี่ยคือจิตตานุปัสสนาก็เป็นคู่คู่จิตมีราคะกับจิตไม่มีราคะนะ จิตที่ไม่มีราคะอาจจะมีโทสะก็ได้อาจจะเป็นจิตที่เป็นกุศลก็ได้อาจจะเป็นจิตหลงเฉยๆก็ได้นะ นะจิตมีโทสะกับจิตไม่มีโทสะนะ เนี่ยทั้งวันมันมีอยู่แค่นี้เรียนคู่เดียว ถ้าเข้าใจแล้วเข้าใจทั้งหมด นะเพราะทั้งวันจิตก็มีอยู่แค่นี้แหละ นะถ้าเราขี้โลภก็จิต เดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็ไม่โลภเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็ไม่โลภทั้งวันมีอยู่แค่นี้ เราจะเห็นเลยจิตจะโลภหรือจิตจะไม่โลภเราสั่งไม่ได้ นะมันเป็นอนัตตาเราสั่งมันไม่ได้นะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเดี๋ยวโลภเดี๋ยวไม่โลภเดี๋ยวอยากฟังเทศน์เดี๋ยวเบื่อแล้วอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยจิตใจมันแกว่งแกว่งแกว่ง ดูความเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆนะ อยากฟังธรรมนะเป็นความอยากนะแต่ว่าเขาเรียกให้โก้ว่าเป็นฉันทะความอยากที่ดีอ่ะ ที่ถูกต้องทำนองคลองธรรมเรียกว่าฉันทะ ความอยากที่ไม่ดีเรียกว่าตัณหานะแต่ถ้าเราภาวนาเข้าจริงๆนะ ชั่วหรือดีก็พอๆกันแหละนะก็หลอกให้เราปรุงแต่งได้เหมือนๆกันแหละ นะหลวงพ่อเลยตีความเรียกตัณหา